รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน
พักซอฟใจ อร่อยกับไข่ตุ๋นซีพี ลองเลย
รายการ Joy Day สัปดาห์นี้ เราจะพาคุณผู้ชมมายังอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี เป็นอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งที่ซ่อนตำนานความอร่อยแบบโบราณไว้รวมกันมากกว่า สามร้อย ปีค่ะ เรียกได้ว่าความอร่อยในตำนานนี้เนี่ยได้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และอะไรนะ คือสิ่งที่ทำให้ร้านเก่าแก่เหล่านี้เนี่ยยังคงอยู่มาถึงปัจจุบัน ตามมาชมชิมฟินกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย่ เย่ก่อน เย่ก่อนอ่า
เริ่มเลย
Joy ‘s Day สัปดาห์นี้ครับเทปพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ค่ะ เออ เมืองโอ่งเมืองโอ่ง
รีรีอ่าซึ่งที่นี่นะครับทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นเมืองที่มีความเก่าแก่นะทางด้านอาหารด้วย
ใช่ค่ะ ที่ถูกค่ะ
แล้วก็ตึกรางบ้านช่องเนี่ยจะมีความแบบความคลาสสิกมากๆใช่แต่ที่สำคัญวันนี้ยังไงนะบิม
ย้อนยุคนิดนึงเออ ความพิเศษนะคะไม่ได้มีแค่อาหารอร่อยนะคะแต่ว่าเราจะมาตะลุยร้านที่รวมกันเนี่ยมีอายุมากกว่า
ครับ
สามร้อยล้านปีค่ะคุณผู้ชม
สามร้อยปีพอ
สามร้อยปีพอ
ถ้าสามร้อยล้านปีนี่ไม่รู้ต้องกินกี่ล้าน
เยอะไปเนาะ
สามร้อยปีรวมๆกันแล้วเนี่ยสามร้อยปีแน่นอนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไปเลยครับไป
ว้าว ไปกันเลยค่ะ ปกติเอางี้หนูถามก่อนพี่เทปชอบกินแบบพวกหมูกรอบหมูแดงอะไรอย่างงี้ไหม
ชอบพวกข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวมันไก่เงี้ยมันจะเป็นอาหารที่แบบว่าเวลาเราตื่นมาก่อนจะไปเข้าโรงเรียนนะ
อ่า อืม
มันต้องกินถูกไหมวันนี้ก็เลยพามาอีกหนึ่งร้านนะฮะเป็นร้านที่พี่บอกเลยว่าเป็นร้านที่แบบตำนาน
ว้าว ของบ้านโป่งเหรออุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ของบ้านโป่งข้าวหมูแดงหมูกรอบมากกว่าอายุมากกว่าห้าสิบปี
ว้า
ใช่ไหมครับพ่อ
ว เฮ้ยสวัสดีค่ะ
นี่ถึงแล้วฮะ สวัสดีครับพ่อสวัสดีฮะนี่
อุ้ย
สั่งเลยไหม
อยากชิมแล้วว่ะพี่เทป
อยากชิมใช่ไหมจัดไปพี่จัดพี่จัดให้ไอ้น้องเอ้ยไอ้น้องเอ้ยไป
<laughs>
ห้าให้ห้าให้
ให้ หายอีลาอีลา
ลาดีอาปัญญาวิเศษแกล้งกองดีเลทำคนให้เป็นคน
แทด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 
ผลของการฝึกตน
นี่
เล่นกีฬาสากลตะละละเกี่ยวอะไรกับข้าวหมูกรอบอะไม่เกี่ยวเกี่ยวเพราะ
เกี่ยวเพราะว่าหมูกรอบเป็นหมูแข็งแรง นะ
อ๋อไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว มาแล้วพี่เทป
อ่ะที่วางอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะมีอะไรบ้างพี่บีบมา
ค่ะ ข้าวหมูกรอบหมูแดงราดน้ำหมูแดงอย่างเดียวอ่า
อ่ะ เอาของผมเป็นข้าวที่ราดน้ำเต้าเจี้ยว
อ่าถูกต้อง
อ่าอันนี้เป็นน้ำผสม
ผสม
อันนี้คือน้ำหมูแดงปกตินะครับผม
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเต้าเจี้ยว อ่าพ่อบอกว่ามันจะคล้ายๆกับข้าวหน้าเป็ดเออเป็นน้ำราดเป็ดอะไรเงี้ยเออแล้วก็อันนี้อันนี้ที่พ่อบอกเป็น
อุ้ยจริงเหรอ
signature ของที่ร้านเลย อันนี้ก็คือเอาอันที่หนึ่งเนี่ยกับอันที่สองผสมกัน ซึ่งลูกค้าที่ร้านที่มาร้านเนี่ยก็จะต้องสั่งแบบนี้แทบจะทุกคนถูกไหมครับพ่อเออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเนี่ย
ถูกต้อง
ในสามจานที่เราสั่งมา
อืม
มันก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะ
มาเริ่มชิมดีกว่า
โอ้
กินไปก่อนเลยอืมเพราะมัน นะอร่อยไหม
อร่อย
มาผมบ้าง
อ่ะของพี่เทปเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
เป็นน้ำเต้าเจี้ยว เป็นน้ำเต้าเจี้ยวราดลงไปครับ
ร้านเพิ่มไหมคะหรือชิมหรือยัง
เดี๋ยวผมขอชิมแบบว่าที่เฮ้ยผมขอชิมตัวน้ำเปล่าๆได้ไหม
อ่ะชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน อ่าได้ <laughs> เป็นไรตื่นเต้นเนาะ
อืม
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย เรียงใหญ่มากชอบมากอยากชิมมากเลยอ่ะ
<laughs>
นี่เป็นคนผู้ชมที่อยากต้องขับมาตามมากินแล้วนะเพราะมัน react ชัดมาก
ใช่ครับ เฮ้ยมันแบบเค็มๆอ่ะพ่อ
อุ้ยอร่อยอ่ะ อร่อย
ผมนึกถึงไอ้ไอ้น้ำที่มันอยู่ในผัดผักบุ้งไฟแดงอ่ะ
อ่าน้ำผัด อ่ะ
feel feel นั้นอ่ะอ่า feel feel นั้นเลยนะ
อร่อยอ่ะ
ร้านนี้หกสิบปีละเดี๋ยวเราไปเก็บเพิ่มอีกให้มันได้สามร้อยปีในวันนี้ใน อี พีนี้
หกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกห้า
โอ้โห หกห้าสามสิบอย่างต่ำก็ต้องมีสี่ห้าล้านแล้วล่ะทุกคน
ถูกต้องจะบอกว่าพุงแตกถ้ากินตามครบทุกร้าน
ใช่พุงแตก
ระเบิด
ร้านลิ้มมุ้ยเฮงอันนี้คือเมนูที่เราสั่งมาก่อนจริงๆมันมีเมนูเยอะกว่านี้นะพี่บิ๋ม
ใช่ค่ะ
แต่ที่เราสั่งมาเนี่ยคือเป็นเมนู
เด่นเด่นนี่ก่ะอ่าถูกต้อง
recommend เด่นๆของทางร้านเลยนะมีอะไรบ้างพี่บิ๋มลุยฝั่งของเราก่อนเป็นอะไร
ของบุ๋มบิ่มนะคะเป็นเมนูบะหมี่น้ำหมูทุบเอ
บะหมี่น้ำหมูทุบ
อ ใช่
อ่าอันนี้เป็นเกี๊ยวน้ำปะ
เกี๊ยวน้ำหมูทุบ
เกี๊ยวน้ำหมูทุบนะครับผม
ใช่ค่ะ
ของผม
เส้นเล็กต้มส้ม
มันก็คือต้มยำนั่นแหละแต่ถ้าเป็นต้มยำปกติเนี่ยเขาจะต้องใส่ถั่วป่นลงไปด้วย
อ่า ก็คือจะไม่มีถั่วอันนี้
แต่ร้านนี้ไม่มีถั่ว
อุ้ย
พอไม่มีถั่วมันก็จะได้เป็นแบบเป็นสีมันออกเป็นแนวส้มๆอย่างเดียวมันจะไม่มีขุ่นของของถั่วป่นลงไปก็เลยเป็นเส้นเล็กต้มส้มอันนี้สุดท้ายเป็นบะหมี่แห้งต้มยำ
อ่า อ่ะ เข้าใจได้ ว้าว
ผมซูดเลยนะผมซูดนะทุกคนนะ
โอ้ย
อืมหมู
เป็นไงบ้างอ่ะ
ดี ดีกว่าที่คิดไปเยอะ ชิม เห็นไหม อร่อย
ยัง
โอเคเอาใหม่ เป็นไง
อืม หนูว่าน้ำซุปเขาดีอ่ะ
อืม จริงๆอ่ะอยากจะเข้าไปกินในร้านนะแต่ในร้านอ่ะคนเยอะมากเพราะว่าตอนที่เรามาถ่ายทำตอนนี้คือ
คนเยอะมาก เที่ยงพอดี
เที่ยงพอดีดูจากนาฬิกาเนี่ยตอนนี้เที่ยงพอดีเอาไม่ได้ขอโทษครับ
ไม่ได้ใส่ <laughs> พี่เฮฟคะ
ครับผม
เมื่อกี้เป็นร้านจัวข้าวหมูแดงกี่ปีนะร้านเมื่อกี้
เมื่อกี้หกสิบ
ร้อยหกสิบแต่ว่าร้านนี้ที่เราบอกกันไปเป็นประมาณแปดสิบปีเนาะ
แปดสิบปี
อืม
บวกเลข
เป็นเท่าไหร่คะ
ร้อยสี่สิบ
ว้าว
เปิดมาประมาณ แปดสิบ ถึงเกือบเกือบร้อยปีแล้วค่ะ แล้วก็เปลี่ยนมาประมาณตั้งแต่รุ่นอาเหล่ากงอาเหล่าม่าคุณย่าแล้วก็มาคุณพ่อแล้วก็มารุ่นพี่แล้วค่ะสี่รุ่นแล้วค่ะสี่เจนละอีนะคะ ประกวดเทพีสวนสามพรานปี สองห้าศูนย์เก้า ค่ะ แล้วก็เป็นนางงามบ้านโป่งค่ะทำให้ลูกค้าและคนในพื้นที่เนี่ยเรียกกันติดปากมาว่าก๋วยเตี๋ยวนางงามค่ะ อยากเชิญชวนให้มาแวะลองชิมดูนะคะบะหมี่เกี๊ยวหมูทุบหมูแดงของที่ร้านเราทำเองเป็นสูตรที่ทำมานานแล้วนะคะ จากจีนเลยค่ะ ให้มาลองชิมกันดูนะคะ ว่าเส้นบะหมี่เหนียวนุ่มแล้วก็เกี๊ยวบางหอมหรือเปล่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
พักซอฟใจ อร่อยกับไข่ตุ๋นซีพี ลองเลย
บวกอายุเลย
อืมบอกอายุเลยเหรอพี่เทป
เมื่อกี้รีบสั่งมาก่อนแต่เมื่อกี้ถามถามถามคุณป้ามาแล้วว่าร้านเนี่ยหกสิบปีตอนนี้สองร้อยแล้วนะ
อ่า ค่ะ อุ้ยเร็วมากเลยอ่ะสามล้านสองร้อยอ่ะ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละอ่ะร้านนี้เป็นร้านขนมจีนอย่างที่เห็นอ่ะของพี่บิ่มเป็นอะไร
มีโบราณอ่า
มีโบราณมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีผัดใช่เป็นมีโบราณอ่า
มีโบ อ่าเป็นมีผัด โอ้ดูดีนะกินมาก
แล้วก็อันนี้เป็นขนมจีนแกงไก่
ว้าว
ปกติเอาจริงๆเราเราก็จะเห็นอย่างเงี้ยเราก็จะคิดว่ามันเป็นแกงเขียวหวานถูกป่ะ
อ่า
แต่ที่นี่เขาก็จะเรียกว่าแกงไก่แต่ผมก็เถียงว่าแกงเขียวหวานนะครับแต่ป้าบอกว่านี่มันคือแกงไก่แต่เราก็บอกว่าแกงเขียวหวาน
อ่ะ เอ อ มาบอกจะกินไหม
แกงไก่กิน
เออแต่ก็กินอยู่ดี
ร้านของผมอันนี้อันนี้อันนี้ที่เด็ดเลย
<laughs> อุ้ย
อันนี้ขนมจีนซาวน้ำจริงๆขนมจีนซาวน้ำมันก็จะมีแบบความแบบเอาพูดให้เข้าใจง่ายคือมันเหมือนแบบเป็นขนมจีนแบบเก่าเก่าแก่โบราณโบราณหน่อยก็อาจจะหากินยากอะไรเงี้ยลอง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 ดูลองดูไม่ลองไม่รู้พี่บิ่ม
โบราณ ใช่ใช่ ได้
เป็นไง
อืม อร่อย
ใช่ไหม
อร่อย
คือจริงๆแค่ความรู้สึกเราอ่ะ
อุ๊ยอร่อยอ่ะ
มันจะเป็นของคาวก็ไม่ใช่ของหวานก็ไม่เชิงถูกป่ะ
อืม มันเหมือนมันมีหลายรสมาตัดกันเนาะ
เออผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของของขนมจีนซาวน้ำมากๆเลยแล้วยิ่งด้วยแบบความแบบอ่ะดูดูร้านที่เราอย่างบอกอย่างที่เราบอกว่าร้านเนี้ย
จริง อุ้ยอร่อยนะเนี่ย บรรยากาศอะเนาะ
หกสิบปี สังเกตนะร้านที่เป็นแบบร้านตำนานร้านโบราณเนี่ยมันจะอยู่ในบ้าน
จริง
เหมือนเขาขายมาตั้งแต่แบบรุ่นพ่อรุ่นแม่ครับทุกคนครับ
จริงค่ะ
ก็จะมีอายุแบบห้าสิบอัพหกสิบอัพ
จริง
ร้านก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยไม่ต้องแต่ไม่ต้องตกแต่งอะไรมากใช้ความคลาสสิกของร้านเนี่ยเป็นจุดขายของร้านไปเลยถูกไหมเนี่ยแล้วมันก็ได้บรรยากาศแบบขนมจีนใส่จานลายดอกแบบนี้
จริง
แล้วบรรยากาศแบบเนี้ยทุกคนมันที่สุดแล้วเออมันที่สุดแล้วจริงๆไม่ต้องหาอะไรเพิ่มเติมเลย
มันเลิศอ่ะ อืม
มาตาผมชิมบ้างพูดเยอะแล้ว
อ่ะคอมพิวเทปเป็นขนมจีนแกงไก่
เขียวหวาน
ขนมจีนแกงไก่
เขียวหวาน
กุ๊ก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 
เขียวหวาน
โอเคเขียวหวานแกงไก่ค่ะ <laughs> กินกินได้เลยจ้ะ
โอเค ไม่กินแล้ว
รวบเขาให้ ยังไงฮะ
ดีไม่เผ็ดเกินไป
ไม่เผ็ดเกินด้วยเหรอ
อืม
โอ้ยน่ากินมาก
ผัดไทยตำนานกว่า หกสิบปีเหมือนกัน
อ่า
ที่แม่ทำอยู่คือผัดไทยโบราณเลยใช่ไหมครับแม่ ของเรามันต่างจากที่อื่นยังไงครับแม่ ใช้เตาถ่านถูกไหมฮะอืมนี่
เออ หอมแน่นอนรับประกัน
แม่บอกว่าผัดไทยสมัยใหม่มันจะเป็นน้ำซอสที่แบบปรุงรสเสร็จแล้วใช่ไหมพอใส่เส้นใส่เต้าหู้ใส่กุ้งแห้งเนี่ยแล้วก็น้ำน้ำซอสเทใส่มันก็จบเป็นผัดไทยเลย
อ่า ค่ะ อืม
แต่นี่ด้วยความมันเป็นผัดไทยโบราณ
ค่ะ
ต้องปรุงรสเองทุกอย่าง
จริง
ไข่ก็เป็นไข่เป็ด เสิร์ฟแล้ว
มาและจ้า
เป็นยังไงล่ะจ้า
อืม
ชิมเลยดีกว่าครับมา
ชิมเลยค่ะ
ให้ผมขอบีบมะนาวนิดนึงนะ
ได้ค่ะ อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม ดีจัง
อืมอืมอืมใช่
ได้ไหม ยังไง ยังไง
มันหอมเตาถ่าน
อ่า
เลย ทันที ปกติถ้าเป็นเตาแก๊สใช่ไหมครับความร้อนเนี่ยมันจะทั่วทั้งกระทะถูกไหมแต่ถ้าเป็นเตาถ่านเนี่ย
อืม
ความร้อนมันจะไม่ทั่วบางทีถ่านตรงนี้มันแรงกว่าถูกป่ะถ่านตรงนี้มันเบากว่าทำให้กระทะตรงนี้มันไหม้
อืม อืม
เวลาป้าเขาผัดเนี่ย เขาจะต้องขึงเส้นก่อนให้มันติดกระทะถูกไหม
อืม
แต่ตรงที่มันร้อนกว่ามันเลยทำให้เส้นไหม้พอเส้นไหม้ตรงเนี้ยมันมาผสมกับเส้นที่มันแบบไม่ได้ไหม้
อืม
มันกลายเป็นหอม
อร่อยจริงด้วย
เป็นเอก ไม่ไหม้
เป็นกลิ่น
เป็นกลิ่น
หอมมาก
ที่มันไหม้แบบไม่ไหม้ อร่อย อืม มันก็อร่อยอ่ะ
อร่อยก็บอกแล้ว
อืมอร่อยว่ะ ร้านแรกเราเป็นร้านข้าวหมูแดง อ่าจั๊วข้าวหมูแดงใช่ไหม
หกสิบ
อันนั้นหกสิบเนาะ
หกสิบ
ไปร้านสองร้านสองแปดสิบ
เจ็ดแปดสิบเป็นร้อยสี่
แปดสิบเป็นร้อยสี่ร้อยสี่เรามานี่เลยป่ะอ่าเรามาขนมจีน
หกสิบ
เป็นสองร้อยแล้วก็มาผัดไทย
สองร้อย อีกหกสิบเป็นสองร้อยหกสิบ
หกสิบเป็นสองร้อยหกสิบอ่า
อุ๊ยจะครบแล้วว่า
ร้านที่เราจะไปอีกร้านหนึ่งเป็นร้านขนมไทยแม่กัญญาร้านนี้เหมือนกันหกสิบปีเหมือนกัน
อุ๊ย
เมื่อกี้สองร้อยหกสิบใช่ไหม
สองร้อยหกสิบบวกหกสิบ
เป็น
สามร้อยยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ แต่พิเศษกว่านั้นเดี๋ยวเราแถมให้
ทำอะไรอ่ะ
เป็นร้านอาหารแบบร้านอาหารญี่ปุ่นเดี๋ยวพาไปร้านอาหารญี่ปุ่นครับ
ได้เดี๋ยวกินอันนี้ให้หมดเนาะ
ใช่ครับ
สนับสนุนโดย
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
พักซอฟใจ อร่อยกับไข่ตุ๋นซีพี ลองเลย
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
เมื่อกี้ผัดไทยมาแล้วถูกไหม
ถูกต้องพี่เทป
ก็ต้องมากินของหวาน
ถูกต้องเพราะเราอ่ะกินข้าวไม่กินหวาน
สันดานไพร่
อ่าถูกต้อง
ร้านนี้ฮะอีกร้านหนึ่งเลยที่ดังมากๆในบ้านโป่งครับผมร้านกัญญาขนมไทยแม่กัญญาตรงนี้เลย
ค่ะ
เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะเราก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านตัวจริงของขนมไทยกัญญาแล้ว
อ่า
คุณแม่กัญญาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม
สวัสดี
นี่
่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวกับทุกคนหน่อยครับผม
ชื่อกัญญาจ้ะ เจ้าของร้านขนม ขนมไทยที่บ้านโป่ง
ครับของแม่มีทั้งหมดกี่เมนูแม่แม่จำได้ไหมครับในร้านแม่
หลายอย่างค่ะนี่
หลายอย่างที่สะดุดตาผมนะคืออันนี้ชิ้นนี้
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ได้แกะอันนี้คืออะไรครับแม่
ขนมขี้หนู
อ๋อขนมขี้หนู
ขนมขี้หนู ว้าว
สีเขียวนี่ทำมาจากอะไรแม่
ใบเตย
ใบเตยนะใบเตยนะนี่นะครับ
ใบเตย
อืม มันมีความหอมควันเทียนแม่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมีควันเทียนแล้วก็กระดังนา
กำลังนาลนไฟแล้วก็น้ำดอกมะลิ
ลนไฟ น้ำดอกมะลิด้วย
น้ำลอยดอกมะลิ
หอมเนาะมันหอมมากเนาะ
หอมมากละลายในปากเลยอ่ะ
texture เป็นเหมือนแบบเป็นทรายๆหน่อยครับเหมือนทรายๆไม่ไม่เหนียวไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอร่อย ดีเลยจริงๆผมสังเกตนะไอตัวที่เป็นจานสีฟ้าเนี่ยจะคล้ายๆกัน เราไล่เลยดีกว่ามาพี่พี่บิ๋ม
อืม
อ่า
ว่ามีอะไรบ้างอ่ะอย่างอัน
ได้เลยค่ะ
อ่ากิน
นี้คือ
ข้าวเหนียว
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 กลอย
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 อันนี้หน้าสังขยา
อ่า
อ่ะอันนี้ข้าวเหนียวสังขยาเนาะ
อืมอันนี้หน้ากระฉีกหน้ากระฉีก
อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำหน้ากระฉีกนะครับผม
อ่าอันนี้หน้ากุ้ง
อ่า
หน้ากุ้งกุ้งอะไรแม่
กุ้งสดน่ะ ใช้กุ้งสดกับมะพร้าว
กุ้งสดกับมะพร้าวนะคะ
อืม
อืม
มาชิมพี่บิ๋ม
เริ่มเลยค่ะ
ผมเริ่มจากข้าวเหนียวสังขยานะ
อืม
ได้เลยค่ะ
สังขยาแม่ซื้อจากไหนครับแม่
ทำเอง
เราทำเองหยอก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 
<laughs>
หยอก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  มุกนี้ต้องเล่นนะมุกนี้เล่นนะ ข้าวเหนียวสังขยาครับนะ อืม
เป็นไงบ้างพี่เทป
อร่อย
อุ้ย นี่ของหนูบ้างดีกว่าเป็นหน้ากุ้งนะคะ
หน้ากุ้ง
กุ้งสด
อ่า อืม
สมัยเด็กๆ กุ้งแม่น้ำเนี่ย โลละสามสิบกว่าบาทนะ ใช้กุ้งแม่น้ำทำ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เจ็ดแปดร้อยนะ
<laughs> เดี๋ยวนี้เจ็ดไปร้อย
ไม่ไป เจ็ดแปดร้อยหรือเนี่ยโลโลกุ้งเผานะ
โอ้ใช่ต้องใช้ไอ้กุ้งไอ้กุ้งธรรมดาแล้ว
อันนี้ข้าวเหนียวกลอย
ใช่
กลอยใจมาลัยพรนะอันนี้
ข้าวเหนียวกลอย ไปเรื่อยเหมือนกัน
มีไหมเยอะ
อันนี้มันเป็นน้ำตาลกับงางาดำนี่ป่ะแม่
ใช่งา ใช่
ใช่ไหม อันนี้กลิ่นแบบงาเตะจมูกขึ้นมาก่อนเลย รสชาติมันจะ คงที่อ่ะเพราะว่าแม่ซื้อมาจากร้านเดียวกันมันจะคงที่
<laughs>
หยอกอีกรอบหนึ่งหยอกอีกรอบ คือแม่ทำเองแม่ก็จะดูแบบคุณภาพตลอดว่าต้องใส่อะไรเท่าไหร่ยังไงถูกไหมครับรสชาติมันก็จะแบบนี้ตลอด
อ่าใช่ <laughs>
ปืน ปืน <laughs> อ่ะโอเคผ่านตัวข้าวเหนียวไปแล้วยังมีอีกเยอะเลยแม่แม่จ๋า เอาที่เป็นหาบนี่ไหม น่ารักตะมุตะมิมากเลยทองหยอดทองหยอดอืม
ทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุนอะไรเงี้ยเขาก็จะสั่งงานไง
ครับ
สั่งไว้ใช้งานแต่งงานอะไรเงี้ย
ชิมเลยดีกว่าแม่
น่ารักมากเลยอ่ะ นี่หนูชิมอันนี้ อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะแม่
ทองหยิบ
ทองหยิบนะคะอ่าหลบก่อนหลบก่อน
อันนี้เลย อันนี้ก็สวยอันนี้คือ
จินตลา
แตงโมแตงโมแตงโม
เอ อต้องเสียงแหบด้วย <laughs> แม่ขำใหญ่
อันนี้ผมต้องเรียกว่าแตงโมปลาแห้งหรือปลาแห้งแตงโมแม่
ใช่ แล้วแต่จะเรียก
แล้วแต่จะเรียกโอเคแม่ว่าแล้วแต่จะเรียกนะครับทุกคน ใครที่แวะมาเที่ยวที่บ้านโป่งราชบุรีถ้าจะเดินทางมาที่ร้านต้องเดินทางมายังไงครับแม่ครับหรือว่าฝากเพจฝากอะไรก็ได้
ก็เพจเปิดเพจขนมกัญญาก็ได้มั้งเนาะอืมในเฟซบุ๊กก็
ใน Facebook ใช่ไหมครับ search เลยว่าขนมกัญญาถูกไหมฮะ
จ้ะ
บ้านโป่งนะครับผมขนมแม่กัญญา
บ้านโป่ง ค่ะ
คนนี้คนสวยของเรานี่เองนี่ขอบคุณแม่นะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตห่อกลับบ้านนะ
อย่างละห้า กลับบ้าน
จัดจัดไว้แล้ว
จัดไปแล้วแม่ว่า
<laughs>
แม่ว่าจัดไว้ให้หนูแล้ว
ร้านสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดเราจะพาทุกคนเนี่ยมายังร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีเมนูอาหารโดดเด่นมากมายรวมถึงบรรยากาศในร้านที่ได้ feel ร้านอาหารญี่ปุ่นแท้ๆที่ร้านคินคาเนะแปดสิบเก้าบ้านโป่งราชบุรีกันค่ะ มาแล้วพี่เท
ครับผม
พเต็มโต๊ะเลยอ่ะ
เอาจริงๆอ่ะเราตั้งแต่เช้ามานะจนมาถึงร้านเนี่ยเราเอาจริงๆก็อิ่มนะแต่พอแบบร้านนี้เขาแบบจัด
อืม สุด
special ให้มากๆเลย
ๆดูสิเต็มโต๊ะขนาดนี้
เอออันนี้เป็นแบบ special แบบร้านที่แบบเราเราแถมให้กับทุกคนเลยนะเป็นร้านสุดท้ายนะครับผมนี่
ถูกต้องค่ะ พอร้านนี้คือร้านคินคาเนะแปดเก้าอ่าชื่อร้านเป๊ะเวอร์พอท่องมาแล้ว
เย้ <laughs> มามาพูดถึงเมนูอาหารกันหน่อยดีกว่าเขาแบ่งนะอันนี้อันนี้อันนี้พี่แบ่งให้เลย
<laughs> ได้ค่ะ อ่ะ
ของบิ่มเนี่ยจะเป็นฝั่งเย็น
อ่าเป็นฝั่งเย็น
อ่ะของพี่จะเป็นฝั่งร้อนเพราะเราถนัดร้อนก็ขอเป็นฝั่งร้อนละกัน
ว้าว ได้ค่ะ
มาแนะนำเมนูครับทุกคนครับของผมเริ่มจากข้าวหน้าหมูย่างครับอันนี้ครับผมอ่าและนี่เป็นข้าวแกงกะหรี่หมูทอดนะอันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าทอดอันนี้เป็นนาเบะอุด้ง
ว้าว อืม
หัวปลาแซลมอน นึ่งซีอิ๊วนะครับผมหรือต้มซีอิ๊วนั่นแหละนะแล้วก็นี่เป็นชุดแซลมอนย่างนะครับนี่เป็นแบบเนื้อแซลมอนย่างราดซอสเทริยากิมาเลยของเธอมีอะไรบ้าง
อืม ของหนูเป็นฝั่งเย็นค่ะ
ครับ
เริ่มที่จานแรกเป็นข้าวหน้าแซลมอนสดอ่า ยำแซลมอนค่ะคุณผู้ชมและนี่เป็นเซตรวมซาซิมิอันนี้เป็น ซูชิรวมค่ะทุกคนน่ากินมาก
มีทั้งโลมีทั้งซูชิด้วยเป็นขั้นบันไดแบ่บนี้เลยนะครับผมนะครับ
ใช พี่เทปจะเริ่มเป็นอะไรอันแรก
อยากเริ่มจากอุด้งอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวไฟมันจะดับอ่ะมันไฟมันดับแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเราเริ่มจากอุด้งก่อนอันนี้เป็นอุด้งแบบเทมปุระด้วยนะดูดิ
อ่า อุ้ยแต่ยังร้อนอยู่ยังมีควันอยู่
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ อืม อืมขอรสน้ำด้วยนะ
ก็คือพูดไม่ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ อุ๊ย
คลินิคานี้แปดสิบเก้ามีสองสาขาที่บิม
อ่ะยังไงสาขาที่อันนี้เป็นสาขาที่สองปะ
สาขาที่สองครับสาขานี้ก็คืออยู่ที่บ้านโป่งเนาะแต่สาขาแรกของเขาอยู่ที่นครปฐม
อืม ใช่ ว้าว
search เลยขึ้นเหมือนกัน ข้าวหมูย่างนะมันต้องละเลงไข่เข้าไปแบบนี้นะ
ว้าว
มาสุดท้ายเลยพี่เบมถ้าสมมุติว่าลูกค้าท่านไหนที่มาที่ร้านนะครับผมเช็คอินกดไลค์กดแชร์แบบนี้ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผม
ร้านพิเศษ อ่า
ปั๊ม
ปั๊ม อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ฝากร้านหน่อยฮะถ้าคุณผู้ชมอยากมาร้านที่นี่ต้องชื่อร้านว่าอะไร
ได้เลยค่ะคุณผู้ชมคินคาเนะนะคะแปดเก้าสาขาบ้านโป่งใครนะคะที่แบบว่าอยู่ละแวกใกล้เคียงเนี่ยมาได้เลยแต่ถ้าใครอยู่ใกล้นครปฐมอ่า
ก็ไปที่สาขานครปฐมได้
ใช่สดเหมือนกันอร่อยเหมือนกันเป๊ะเวอร์
อืมนะมามาดูหน่อยได้ว่าวันนี้เราอ่ะสามร้อยปีเป็น mission ของเราเราทำไปครบหรือยังนับอีกทีมาเริ่มจากร้านแรก
อ่ะ ร้านแรกหกสิบ
จั๊วหมูแดงหกสิบปี
อ่ะหกสิบละ
ไปร้านที่สองก๋วยเตี๋ยวนางงามใช่ไหม
ถูกต้อง
ลิ้มมุ้ยเฮงอ่าลิ้มมุ้ยเฮงก๋วยเตี๋ยวนางงามเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแล้ว
ลิ้มมุยเฮง ถูกต้อง
ร้านขนมจีน อีกหกสิบ
ขนมจีนอีกหกสิบ
อ่าเป็นสองร้อยเป็นสองร้อยพีอดีแล้วก็ไปร้านผัดไทยอีกหกสิบ
สองร้อยพอด เป็นสองร้อยหกสิบ
หกสิบแล้วก็ไปร้านขนมหวานเมื่อกี้ร้านขนมหวาน
อีกหกสิบ
เป็น
สามร้อยยี่สิบเอ่
สามร้อยยี่สิบ
ออุ๊ย
mission complete แล้วฮะเย้ นะถ้าตามรอยเรานะทุกคนจะมีอายุยืนยาวไปสามร้อยยี่สิบปีเลย
จริงค่ะ
ตะเกียบตกไปหนึ่งอันแล้วไม่เป็นไรเรามีช้อนส้อมให้นะครับผม
<laughs> ว้าวให้ถือเป็นแอปแอป
อ่า สรุปวันนี้ mission complete ครับเย้
<laughs> เย
สามร้อยยี่สิบปีนะครับผมสัปดาห์หน้านะครับเทปจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวที่ไหนนะครับไปกินอะไรอร่อยๆแบบนี้นะฮะติดตามกันให้ดีนะครับกับ
้ ค่ะ
Joy ‘s Day ถนนแห่งการเดินทางทุกวันอาทิตย์สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทางช่องททบห้าวันนี้เทปบิ๋มลาคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยว enjoy eating กันต่อแบบนี้
อ่ะได้เลย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ เจอกัน see you.
King Power Click and Collect ช็อป Duty Free ออนไลน์ รับของง่ายที่สนามบิน
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could oh, do with the world at my fingertips. My